บอส record แล้วเหรอเนี่ยพี่โอพูดอะไรออกไป
เนี่ย แล้วมึงจะไม่ให้คนจิ้นได้ไงมึงยังใส่เสื้อชื่อกูบนหน้าอกเลย
เอาก็โปรโมทให้เขานี่ไงเขาน้องเขาอยากสอดส่งมา
เนี่ย มึงยังใส่เสื้อโอ๊ตปราโมท is happiness อยู่เลย
ทำไมเราก็ต้องอวยเจ้านายดิเจ้านายเท่ากับเงิน
มึงไม่ได้อยากอวยกูหรอกค่ะเขาส่งมาให้มึงใส่ฟรีค่ะอีหยง
ก็ใช่ไงเอาแล้วหยงผิดอะไรหยงใส่นี่ไงหยงก็ไอโอ๊ตปราโมทย์
มึงผิดทุกอย่าง
สวัสดีค่ะแล้วเราก็ยังอยู่กันที่
สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับเพิ่งไปอ่านบทความใน Facebook มาไม่เชื่อนะบทความเขาพูดว่าไงรู้ป่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จคุณอย่าโพสต์แบบถ่อมตัว
เออ
คุณพูดไปเลยว่าคุณสำเร็จมากรวยมาก
ยังไง
ไอ้เหี้ยออฟฟิศคือกว้างใหญ่ไพศาลตอนนี้พนักงานกี่คนรับเพิ่มมาอีก 2 กำลังรับ
เออ กำลังจะมี
graphic design อีก1 sub อีก 1 ตอนนี้พนักงานกี่คน20กว่าคนแล้วพอเราอยู่ข้างบนเนี่ยผมเดินลงมาเนี่ยชั้น3เนี่ยเป็นห้องนอนห้องเหมือนห้องสูทเลยห้องสูทแบบ
ซับไตเติ้ล
take view แบบสระน้ำอะ
เอิดเลยเอิดเลย
ดูไบกูคือเศรษฐีดูไบ
สัตว์ที่เลี้ยงเป็นอะไร
เลี้ยงเสือ
เออ
หยงอะไร
<laughs> ก็เห็นดูไบเขาเลี้ยงเสือ
อ๋อเสือแต่พอลงมาชั้น2สภาพออฟฟิศตอนนี้คือไงคลองเตย สภาพคือคลองเตย
เออ
ของอีเละเกะคะ
เสียงเป็นยังไง
รูปใบวินเสียงหัวเราะปึ้งปังขึ้นมาคุยกับตู่วันแรกว่าตู่องค์กรของพี่เนี่ยจะไม่เกิน5คนพออยู่สะพานหัวช้างใช่ไหมพนักงานแม่งเริ่มมี6หลังจาก6จาก5นะ6ปุ๊บแม่งขึ้นเป็น10อะไรหยงไอ้เหยียบมายุ่งโทรศัพท์อะไรมึงจะเปิดดูข้อความอะไรกูไม่ได้
อืม ไม่ใช่จะล็อกจอให้
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องยุ่งกูยังไม่ไปยุ่งโทรศัพท์มึงเลยนะ
ความหวังดี ความหวังดี
โทรศัพท์มึงเอามาตรวจดิที่มึงด่าเจ้านายอ่ะ
เฮ้ย เขาออกกฎหมายแล้วว่าห้ามลูกจ้างโพสต์ด่าเจ้านายพี่โอ๊ตจับหยงดิ
จริงไหมเนี่ย
จะจับหยงเลย
ข้อกฎหมายเลยใช่ป่ะไอ้เฮียบัสอีกคนนึงตอนนี้เริ่มแล้วแม่งเริ่มแล้ว
เออ
แม่งเริ่มโพสต์แล้วไอ้บัสมึงเนี่ยมันเป็นตัวนำนะ ไอ้บัสอีกตัวนึงนะไอ้บัสเนี่ยโพสต์แล้วนะลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่
ไม่ใช่พนักงาน
พนักงานคือพระเจ้าลูกค้าคือเรื่องรอง
ใช่
เอาจริงนะมันรู้ว่ากูเป็นเพื่อน
เออ
อีกนิดเดียวถ้ามันแท็กกูเท่านั้นแหละ เหลือนิดเดียวแล้วคนที่เขาไปคอมเมนต์คนแรกคืออะไรนอแมนนอแมน
คอมเมนต์ว่าอะไร
แชมป์นอแมน
คอมเมนต์ว่า
ส่งหัวใจสีขาว2ดวงมึงไปกดดูได้เลยกูเนี่ยจำแม่น
เออ
พวกมึงเนี่ยมันรวมหัวกันนะยิ่งคนเยอะองค์กรเยอะนะมึงก็พยายามเลื่อยขาเก้าอี้กู
เออ
ฉะนั้นเนี่ยกูรู้สึกว่าพวกมึงต้องแยกกันครีเอทีฟเนี่ยหลังๆแม่งรวมหัวกับ editor
เออ
และแม่งรวมหัวกับ AE ด้วยไอ้ตากล้องอีก
เออ
มึงต้องแยกทีมออก
เขาเป็นกลุ่มก้อน
มึงรวมหัวค่ะ
รวมหัวสู้กับงาน
ไม่ใช่มึงจะเอากูลง
รวม
มึงจะเอากูลงแล้วมึงช้อนหน้าแกงกูไอ้ที่หลังๆกูยอมรับนะกูกลัวนะป๊อปปองกูลแม่งมาแรงเหมือนกันนะ
เออ
ใน stream แม่งก็เลื่อยขากูหมดนะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยองค์กรเรามันต้องใหญ่ขึ้นฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูออฟฟิศใหม่โคตรคูลเอ้ยเป็นไงตอนนี้ชาวเน็ตคือจับโต๊ะแล้วเชี่ยพี่โอ๊ตแม่งเอิดจริง
อืม เขารวยเอาใครก็เอาเขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
ๆแม่กู เมื่อเช้ากูไปหาแม่กูมาตั้งแต่9 โมงมึงเชื่อไหมแม่กูนะ10 โมงกูไปถึงนะ9:50แม่กูบอกกูว่าทำไมเพิ่งมาเอ้า นะ10 โมง
เออ
แล้วนั่งคุยกับกูตั้งแต่10 โมงถึงเที่ยงด่ากู2 ชั่วโมงเต็มๆแล้วไปนั่งที่ธนาคารไอ้เหี้ยห้องผู้จัดการเล็กก็เล็กแอร์เป่าตากูอยู่เงี้ย คือพี่มีแอร์น่ะพี่ควรจะใช้แอร์ที่ลูกค้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
เขาไม่รู้
อันนี้เรื่องจริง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 คือแอร์เก่ามากแล้วคือไม่มีสวิงเลยแล้วแม่กูแบบเหมือนแม่กูคิดว่าโอ๊ตแม่พูดแค่นี้ร้องไห้ลูก ไม่ใช่แอร์เป่า ตากูแห้งถ้ากูใส่คอนแทคเลนส์นะไอ้ตัดมึงต้องเอาเสียมมางัด คอนแทคเลนส์ออกจากตากูถ้าสมมติว่าเป็นแอร์ใหม่ผู้จัดการเห็นแล้วว่ากูนั่งเนี่ยโอ๊ตปราโมทย์ไปนั่งแล้วเนี่ย
อืม
คนขอถ่ายรูปกูทั้งธนาคารนะเขาต้องกดแอปพลิเคชันปรับแอร์ให้เบาให้มันรู้สึกว่ากูนั่งแล้วสบาย
เออ เออ
ให้อุณหภูมิที่กูนั่งคุยกับแม่กูมันลดลง
เออ
ไม่ใช่เป่าวูวูวูแล้วก็มีแต่ลมไม่มีความเย็นไม่ได้ฉะนั้นวันนี้จะพาไปดูออฟฟิศโคตรคูลใหม่และที่สำคัญเลยคือออฟฟิศโคตรคูลใหม่ของทุกอย่างก็ต้องใหม่รวมไปถึงติดแอร์ใหม่ด้วยพนักงานจะได้ฉ่ำปอดฉ่ำใจกันฉะนั้นวันนี้ครับไม่ต้องตกใจมีลูกค้าแต่ว่าถ้าไม่มีลูกค้าแล้วเนี่ยก็จะต้องพาทุกคนไปดูโคตรคูลที่ใหม่อยู่ดีเพราะว่าตอนนี้เปิดอะไรเพิ่มโคตรคูลมิวสิกโคตรคูลเกมมิ่งเปิดแล้วด้วยเพราะว่าทำKK
อืม อืม
Town ถูกป่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีสตรีมเมอร์ที่อยู่ในสังกัดโคตรคูลเกมมิ่งด้วยผมกำลังมองหาอยู่ฉะนั้นออฟฟิศมันต้องยิ่งใหญ่ละไซส์มันต้องเพิ่มเพราะจำนวนพนักงานเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะรับ editor เพิ่มอีกเพราะว่าปีหน้าเรามีอะไรมีซีรีส์ไงอุ้ย
ว้าว
โอ้ย
โอ้ย
มันอยู่มันเนี่ย
มันเอิดขอเอิดขอเอิด
มัน ไอ้เหี้ยมันยิ่งใหญ่นะมันไอ้เหี้ยรวยนะมึงไม่แลกแบงค์20มาได้สัตว์ กูยัง make it rain แม่งไอ้เหี้ยฉะนั้นจะพาไปดูใหม่เลยสุดๆไปเลยเพราะว่าวันนี้ออฟฟิศใหม่จะติดแอร์ใหม่กับแอร์ใหม่ของ Haier คือ cool สุดๆเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมากฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเดินไปถึงเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าโอ๊ตปราโมทย์ในเวลาเล่นคอนเสิร์ตเป็นคนขี้ร้อนนี่คนละหลังนะคนละหลังนะอยู่นี่แต่ผมจะเปิดแอร์ที่ออฟฟิศใหม่ไว้ก่อนพอไปเดินไปถึงตรงนู้นปุ๊บเนี่ยเข้าไปแล้วคือฉ่ำปอดฉะนั้นเนี่ยการเป็นผู้บริหารเนี่ยวิสัยทัศน์มันสำคัญเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอปพลิเคชันก่อนนี่ Haier Smart อยู่นี่เลือกทั้งทีต้องบอกเลยรุ่นนี้ครับผม Air Haier รุ่น Puricool ครับแอร์เพื่อสุขภาพนอกจากเย็นเร็วเย็นฉ่ำแล้วก็คือยังดีต่อสุขภาพด้วยบอกเลยว่าล้ำสุดๆและก็คือฉลาดมากๆฉลาดกว่าโอ๊ตปราโมทย์ที่เป็นผู้บริหารอีกความสามารถนี่คือเปิดปิดแอร์ผ่านแอปพลิเคชันได้นี่คุณมีสมาร์ทโฟนนี่นะอยู่เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์เลยสั่งงานแทนรีโมทก็คือแอป Haier Smart นี่ดูมันจะเป็นอย่างนี้โคตรคูล New Office เราสามารถกดเปิดตัวนี้บอกอุณหภูมิเรียบร้อยตอนนี้อุณหภูมิในบ้านนู้นเนี่ย30เมื่อกี้30แต่ว่านี้เราเปิดความเย็น25ไว้แต่เมื่อกี้เป็นตัววัดอุณหภูมิว่าบ้านเราตรงนู้นเนี่ยกี่องศานี่ indoor นี่เขาบอกตรงนี้30องศาเซลเซียสอันนี้คืออุณหภูมิ25เลยเขาบอกเลยว่ามาตรฐานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยเปิด25ไว้25นี่คือเป็นเหมือนค่ากลางอ่ะไปเดี๋ยวไปดูที่บ้านนู้นไหม
อ่ะขี่สกูตเตอร์
สกูตเตอร์ไฟฟ้าเราต้องรักโลกมากขึ้น
มือถือพี่โอ๊ต
ฝากหน่อยดิเดี๋ยวมันล้มไง
ยศ ยศไปยังไงนะคะ
สกูตเตอร์ครับ
โอเคอ่ะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
เอ้ยเดี๋ยวกูสกูตเตอร์เก็บกูเอาเจ็ตสกีไปดีกว่าไอ้เหี้ย
ฝนตก
มึงทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่กูได้ใช้สกูตเตอร์เลยนะ
เออแล้วเป็นไง
ฝนตกไง ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย และนี่คือออฟฟิศใหม่ของเราครับซึ่งอยู่ถัดมาจากโคตรคูลเนี่ยแค่ประมาณ1หมาเหงาอ่ะคือแบบเดินแล้วก็
หนึ่งบล็อก
ไม่ไกลมากที่เช่าในหมู่บ้านนี้เพราะอะไรเพราะว่าอยากได้ที่ทำงานอีกที่หนึ่งที่มันใกล้ๆกันจะได้เดินมาตรวจงานแล้วก็เวลาส่งเอกสารส่งไฟล์เนี่ยเดินทางไปกลับง่ายๆผ่านสกูตเตอร์โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันจะได้ช่วยกันรักโลกด้วยฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเปิดแอร์ไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าที่สั่งเปิดแอร์ไปเกี้จากบ้านนู้นเนี่ยพอมาถึงเนี่ยแอร์มันเปิดจริงเปล่านี่แบบลอง take เลยนะไม่ต้อง cut นะ นี่เป็นไง เป็นไง โอ้โห ฉ่ำๆไปเลย ฉะนั้นวันนี้คือออฟฟิศทัวร์แบบว่าที่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยโต๊ะแรกนะครับคือโต๊ะครีเอทีฟที่เราจะวางนะครับโต๊ะครีเอทีฟเนี่ยเป็นโต๊ะแห่งการสร้างสรรค์การทำผลงานให้ทุกคนที่ติดตามโคตรคูลได้ดูว่าพลังของความครีเอทีฟมันมาจากตรงไหนฉะนั้นโต๊ะครีเอทีฟนี่สำคัญมากโต๊ะครีเอทีฟอยู่ด้านนอกนี่ครับ
เดี๋ยว
เนี่ยนะ
ไปไหน
นี่คือโต๊ะครีเอทีฟ
เป็นแบบนี้เลย
วางตรงนี้
ติดแอร์ให้ใคร
แผนกอื่นไง
โอ้
ครีเอทีฟนั่งข้างนอก
แต่เก็บ นั่งนอก
มีครัวซึ่งครัวเนี่ยเป็นครัวไทยด้วยทีนี้พวกมึงอยากจะทำอาหารพวกมึงอยากจะชาบูพวกมึงจะทำอะไรกันก็เต็มที่ไปเลยไม่ต้องเกรงใจกูอีกแล้วเพราะว่าทุกวันนี้เวลากูลงมาแล้วมึงผัดขิงผัดข่ากัน กูก็คือนั่งเล่นเกมอยู่กูก็แสบตา ไปหมดฉะนั้นอันนี้ครัวนี่คือทำมาให้เต็มที่เลย แต่ความน่ารักของแอร์คืออะไรต่อให้มึงปิดเนี่ยมันก็จะเหม็นเข้ามาเว้ยแอร์มันมีตัวกรองอากาศด้วยฉะนั้นกลิ่นที่มันเข้ามามันก็ทำให้มึงสะอาดขึ้นซึ่งกูมองแล้วเนี่ยโต๊ะครีเอทีฟอ่ะกูจะให้อยู่ข้างล่างด้านบนอ่ะก็จะเป็นโซนของตากล้อง แล้วก็บริษัทใหม่ๆที่จะเปิดที่จะมีพนักงานเข้ามาหรือสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูข้างบน โอ้ยเหี้ย ใช่เวลาขยันเนี่ยกูถามจริง
พี่บอกว่าให้พนักงานใหม่มารอนี่ได้เลย
มึงเป็นพนักงานใหม่หมายความว่ามึงจะอยู่ตรงนี้คนเดียว แล้วก็ไม่มีคนอื่นมาอยู่กับมึงได้อย่างเงี้ยหรอ
เขาบอกว่าออฟฟิศตรงนั้นเต็มแล้วไงก็เขาให้มารอที่นี่ไงผมก็เลยมาเอางานมานั่งทำเนี่ยไม่มีใครมาตั้งแต่เช้า
อู ลาออก จริงนะกูบอกให้พนักงานใหม่มาที่หมายถึงว่าเดี๋ยวมันเสร็จแล้วพนักงานใหม่เนี่ย
อ๋อ
กับแก๊งครีเอทีฟอะค่อยโยกมาตรงนี้กูไม่ได้หมายความว่าให้พนักงานใหม่มาตรงนี้แล้วมึงมาวันนี้เลย
พี่จะไม่ต้องมา
แล้วก็โอ้โหไอสัตว์เล่นซีนขยันด้วย กูถึงว่าไอสัตว์คุณปัญญารักมึงจังเลยโอ้โหไอชิบหายอ๋อมึงทำงานเอาหน้าเนี่ย
ไอ้พี่ไม่ได้ตั้งใจทำ
แล้วโอ้โหนี่อึกอักอึกอัก โอ้โหพี่อะไรครับพี่อะไร
เสร็จพอดีเลย
เฮ้ยเหรอ
ครับผมเสร็จพอดีเลย
คิวการ์ดคิวการ์ด
คิวการ์ดนี่คือคิวการ์ดของอันนี้ด้วย
ใช่
ใช่ของนี้เลย
โอ้แบบนี้ไม่ได้เล่นขยันเล่นงานลวก เพราะถ้า cue card อันนี้ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อันนี้เป็นโซนอะไรคะ
ตอนแรกจะเอา editor มาอยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะให้เป็น editor หรือเป็นพวก motion แยกออกจากกันบ้างเพราะว่าไม่งั้นอะตอนนี้มันแน่นมากฉะนั้นตรงนู้นอาจจะเป็นแค่โซนแบบของ edit ไปเลยแต่ว่า
พี่เขาจะแยกแพลวออกจากวินเหรอคะ
อุ้ยใจร้ายอ่ะ
ออฟฟิศอื่นอะเขามีกฎนะเว้ยว่ามึงอะห้ามเป็นแฟนกันออฟฟิศเนี้ยไม่ได้ห้ามแต่แยกออกก็มีปัญหาเหรอ กูทำจริง
มันเป็นความรักไงมันห้ามไม่ได้
เฮียพวกมึงไม่งสุดๆเลย โซนเนี้ยผมก็คิดเอาจริงนะผมคิดว่าโซนนี้จะเป็นโซนตากล้องผมรู้สึกว่ามันเป็นเลาส์แบบส่วนตัวมึงก็ set up ไปเลยเป็นแบบเป็นของเป็นนี่แล้วก็ในห้องนี้จะได้เป็นห้องเก็บไฟ เก็บพวกโคมต่างๆเก็บอุปกรณ์กล้องนี่ก็คือเข้ามาในห้องคือห้องนี้มันเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวในนี้ก็จะมีมินิบาร์เอาไว้เป็นพวกกาแฟพวกของกินพวกอะไรอย่างงี้ตู้เย็นเล็กๆเหมาะกับตากล้องสุดละไปชั้น3คือชั้น3เนี่ย มันมีแค่2ห้องเว้ย ห้องนี้ คิดว่าจะทำเป็นห้อง stream เผื่อมีสตรีมเมอร์บางคนที่อาจจะต้องมาซ้อมเกมหรือว่า อาจจะแบบไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าบ้านลำบากก็ตรงนี้เป็นห้อง stream ได้สัก1 2 5 คนประมาณ 4-5 คน พอใจก็คิดว่าจะรับแค่นี้อยู่แล้วไม่รับเยอะ แล้วก็ห้องสุดท้ายครับห้องสุดท้ายคือห้องนอน คือตอนแรกสองจิตสองใจว่าเชี่ยจะเอาห้องนอนไว้ดีเปล่าวะหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานมานั่งคิดอีกทีนึงอ่ะเผื่อแบบพนักงานคนไหนแบบไม่กลับบ้านหรือบ้านไกลแล้วกลับไม่ได้จะได้อันนี้ทำเป็นห้องนอนแบบห้องรับรอง
อ๋อกลับไม่ได้เพราะทำงานหนัก
เมา คือจะได้นอนกันได้เพราะว่าหนึ่งเลยช่วงนี้มันเคอร์ฟิวแล้วก็อย่างไอ้บัสเงี้ยบ้านอยู่พระราม2นั่นนี่นู่นนะบางทีมันนอนออฟฟิศได้ออฟฟิศนู้นมันอาจจะนอนลำบากเพราะมันเป็นที่ทำงานอย่างเดียวแต่ว่าเนี้ยมันจะได้ set up เป็นห้องนอนเอาไว้เป็นห้องนอนเล็กแบบเผื่อพนักงานคนไหนอยากจะนอนแบบวันที่กลับบ้านไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยก็อ่ะพักผ่อนกันไปเป็นห้องพักผ่อนเล็กๆ เฮ้ยหนาวเหรอ ผมเล่นหนาวด้วยเหรอแอร์เป็นไงแอร์เป็นไง
แอร์เย็นพี่
ร้อนเหรอ
แล้วก็ลงมาไม่มีฝุ่นเลยอ่ะ
เพราะว่าแม่บ้านทำความสะอาดนี่เหรอ
เขาบอกว่ากดได้แค่ปุ่มเดียวอ่ะใช้เวลา20
ปุ่มอะไร
นาทีกำจัดฝุ่นหมดเลยพี่
เฮ้ย สคริปต์แม่นกว่ากูอีกอะไอ้เชี่ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยเหรอ ตู่คืนบ้านได้ปะคืนบ้านได้ปะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาละ เพราะว่าถ้าไอ้อู๋ออกไปคนหนึ่งอะแม่งนั่งพอดี เอาจบตรงนี้ก่อนทุกคนจะได้เห็นว่าเราติดแอร์ดีจริงๆแล้วก็เป็นแอร์ใหม่จริงๆเหมาะสมกับฐานะของบริษัทโคตรคูลของเราแอร์ Haier รุ่น Puricool ครับผมแอร์เพื่อสุขภาพนอกจากเย็นเร็วแล้วเย็นฉ่ำแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วยเพราะเขามี IFD filter กรองอากาศได้เล็กกว่า PM 2.5 คือ 2.5 นี่มันเป็นแบบอนุภาคเล็กนะมันละเอียดกว่านั้นอีกฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเรื่องมลภาวะจากภายนอกแล้วนอกจากนั้นมันฉลาดมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราสามารถปิดเปิดทุกอย่างสามารถ
ครับ
control ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่านแอปพลิเคชันด้วยและสามารถกด Purify ครับเพื่อฟอกอากาศหรือว่าสั่ง Self Cleaning ได้คือเราสามารถกดแล้วมันก็จะทำความสะอาดตัวเองแต่ว่า อันนี้แนะนำนะนี่ถือว่าเป็นการแนะนำนะว่าเวลาเราจะกดอ่ะก็กดตอนที่เราอยู่ข้างนอกหรือเราออกไปกินข้าวกลางวันกันหรือก่อนเข้ามาในบ้านกด self cleaning ก่อนเพราะมันใช้เวลา20 นาทีจะได้ไม่ต้องมานั่งรอก็คือแอร์จะได้ทำงานต่อเนื่องด้วย
แป๊บเดียวเลย
Very good ฝากชมลูกค้าไปครับแอปพลิเคชันหน้าตาใช้งานง่ายมาก ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Air Haier Pure Cool นะครับคือดีสุดๆไปเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปช้อปปิ้งของนิดหน่อยมาตกแต่งออฟฟิศนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็น prop ต่างๆแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูใน story อีกทีนึงว่าเฮ้ยออฟฟิศใหม่เราเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ได้มาอย่างแรกเลยคือแอร์เย็นฉ่ำมากทั้งก่อนเข้าออฟฟิศหรือว่าออกจากออฟฟิศแล้วสามารถเช็คได้เลยนะครับจะเปิดจะปิดจะอะไรก็ได้แล้วแต่พอก่อนเข้าแล้วกดเปิดก่อนมาถึงจะได้เย็นฉ่ำอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นเพราะว่ากดฟอกอากาศผ่านแอปได้ด้วยโอ้โหนี่ดีมากคือรีโมทนี้แทบจะลืมไม่ต้องใช้ไปแล้วคือยุคนี้มันเป็นยุคของ IoT เข้าใจไหมคือใครเป็นสาย gadget เนี่ยต้องจัดนะครับบอกเลยว่าทุกวันนี้ทุกคนเขาใช้ smart home กันหมดแล้วทุกอย่างมันเป็นแบบการ control จากแอปพลิเคชันหมดแล้วไม่ต้องมานั่งเหนื่อยมึงยืนทำไมเนี่ยทำเนี่ย ขอบคุณนะครับ Haier ครับทนทานมากแล้วก็รับประกันแอร์นานมาเลย5 ปีครับคอมเพรสเซอร์อีก10 ปีแถมศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศครับเลือกแอร์ดีครบจบที่ Haier ครับขอบพระคุณมากครับ
รู้ยังทำไมเขาไม่ยืน
จะไม่พูดอะไรเลยแล้วยืนตบมือให้กูอย่างนี้เหรอ
พูดไม่ได้
กูรู้แล้วพวกมึงนั่งในเดี๋ยวมึงนั่งนอกมึงไปแดกวัชพืชตรงนู้นข้างนอกเลย
ข้างนอกไม่มี Haier ข้างนอกไม่มี Haier
ไปซื้อของไปซื้อของไปซื้อของเข้าออฟฟิศเดี๋ยวซื้อของเข้าออฟฟิศดีกว่า มึงนั่งสบายเลยนะไอ้หยง ไม่ใช่หน้าที่กูเลยนะเอาจริงๆแล้วนะ
ทำงานมาทำงาน
ถ่ายแต่กู เดินสบายแต่มึง ถ่ายแต่กู มึงแย่งกล้องอะไรเหี้ย มึงทำงานสบายเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะ
อะไร
มึงควรจะอยู่ออฟฟิศไม่ใช่แบบการออกมาข้างนอกกับกูนะแล้วออกมาสองคนเหมือนเดทเลยวันเนี้ยเชี่ย blind date เหรอ blind date เหรอ ไอ้เหี้ยวันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณหยง
คุณโอ๊ตปราโมทย์นะคะเขาจะซื้อของเข้าออฟฟิศใหม่
ครับ หลังจากที่เราไปตรวจแอร์ไง
อืม
ทีนี้เราก็ต้องเริ่มซื้อของเข้าออฟฟิศแล้วเพราะว่าคิดว่าสถานการณ์ปลายปีนั้นน่าจะดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยพนักงานก็จะกลับมาทำงานกันกูก็จะเริ่มแยกแล้วครีเอทีฟต้องออกมาจากชีวิตกูละออกไป
ไม่ไปให้น้องไปหยงอยู่
อยู่ มึงต้องไปให้หมดเอาจริงนะโชคดีที่แอร์มันเย็น
เฮ้ย
ไม่ไงใจมันร้อนไงมันก็เลยอยู่ด้วยกันได้
นี่ปิดแอร์หรือยังคะเดี๋ยวเช็คเอาใน
ปิดแล้ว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 ออกก่อนออกมาผมกดเปิดแอปแล้วก็ผมเช็คเรียบร้อยแล้วผมไม่มีพลาดเรื่องเงินค่าไฟค่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยผมทุกอย่างผมทุกอย่างถูกจัดการเป็นอย่างดีฉะนั้นถ้ามึงแอบเปิดแอร์กูจะแอบปิดจากตรงนี้ กูรู้นะพวกมึงมันร้ายนะ
เวลาซื้อเตียงพี่โอ๊ต test ยังไงคะ
ลองเอ๊ะหยงถ่ายไม่บอกอ่ะ ลองพี่ก็ลองนอนดู
ลองนอนลองนอน
ไอ้ฟูกก็ไม่เท่าไหร่หรอกสำคัญที่ขาเตียง
อ๋อ
เวลาเสียงมันดังมันไม่ดังที่ฟูกไอ้เหี้ยมันดังที่ขาเตียงแต่จริงๆแล้วเสียงไม่ดังที่ฟูกที่ขาเตียงหรอกเสียงดังที่น้อง วันนี้ก็ปิด vlog นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ Air Haier Puriku
เดี๋ยวของจะไปลงที่ออฟฟิศใหม่
ของไม่ได้ลงที่ออฟฟิศใหม่ตอนนี้หาทางออก จากเมกะบางนาให้ได้ก่อน
ไปไหนเนี่ย
ก็คือไม่รู้
แล้ววนกลับไปที่จอดรถ
กูวนกลับมาทางเข้าห้างทำไมวันนี้ ไอ้เหี้ย
อันนี้ทางออกทางออก
โอเคโทษที ขอบคุณนะครับ Air Haier Purely Crew นะครับใครที่อยากได้แอร์ดีๆแอร์จ๊าบๆนะครับก็ไปซื้อได้ Haier สีสวยมากชอบสีมากใครที่ชอบแต่งบ้านจริงๆสีมันเหมาะกับ ผู้หญิงหรือป่ะคือมันเหมาะกับผู้หญิงเพราะว่าจะมีผู้หญิงหลายท่านที่ชอบอุปกรณ์แต่งบ้านหรือ prop ต่างๆที่มันเป็นพวกงานแบบงานทองเหลืองงาน rose gold อะไรเงี้ยเหมาะเพราะว่าสีแอร์มันไปด้วยกันได้น่ารักแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับงั้นเดี๋ยวไปขออนุญาตไปขับรถก่อนตอนนี้เจอทางออกแล้วแต่ว่าขึ้นทางด่วนตรงไหน ไอสัตว์งงหมด บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ vlog หน้าครับ บ๊ายบายปุน
ปิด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 เอามือปิด <laughs>
ปิดกล้อง